สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะพาน้องภูผาไปเดินชมสวนนะครับ แล้วก็ดูต้นไม้นะครับ ตอนนี้เราก็มาแวะไหว้พระกันก่อนนะครับ ที่วัดทรงธรรมนะครับ แถวบ้านน้องภูผานี่เอง น้องภูผากราบนะครับ กราบงามๆ มีหลวงพ่อทันใจด้วยนะครับ วัดทรงธรรม และเราก็จะเตรียมไปหาอาหารทานมื้อเช้านะครับ เราเดินทางนะครับมาที่ร้านนี้ครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง ร้านปลื้มนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับ หม้อไฟ ร้านก๋วยเตี๋ยวปลื้มครับ ก็มีเมนูหลากหลายนะครับ ทั้งหม้อไฟเนื้อ หม้อไฟหมู ก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้าวหน้าเนื้อนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ อร่อยด้วยเข้มข้นเลยนะฮะ น้องภูผาก็ดูปลาในคลองเล็กๆนะครับ อันนี้เมนูของน้องภูผาครับ ลวกจิ้ม ว้าว น้องภูผานี่ หม้อไฟมาแล้ว
อะไรครับ หม้อไฟ
หลังรับประทานอาหารเสร็จนะครับ เราก็เดินทางมาที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง พระประแดงสมุทรปราการนะครับ น้องภูผาก็เดินดูต้นไม้ก่อนเลย น้องภูผาชอบดูต้นไม้นะครับ เราก็กะจะซื้อต้นไม้นะครับ แต่ว่าเอาไว้ซื้อตอนกลับบ้านดีกว่านะครับ ตอนนี้ให้น้องภูผาเดินเล่น เดินดูดอกไม้ต้นไม้ไปก่อนนะครับ ช่วงนี้นะครับ ตลาดก็เพิ่งเปิดนะครับ หลังโควิดนะฮะ ระบาดในรอบ2นะครับ ก็เดินสบายๆครับ ไม่ได้เบียดเสียดอะไรเหมือนแต่ก่อนนะฮะ แต่ก่อนนี้โหคนเยอะมากเลย อันนี้เดินสบายๆครับ
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow.
และก็ เดินมาถึงนะฮะ แบมบูฮัทนะฮะจะเป็น
And everywhere that Mary went,
พื้นที่จัดใหม่นะ ครับ เป็นพื้นที่ ที่
Mary went,
นั่งรับประทานอาหารนะครับ
Mary went, and everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
หรือจะเดินชม สวนถ่าย รูปนะครับก็มีการตกแต่งนะฮะด้วยต้นไม้หลากชนิดนะฮะพันไม้หลากชนิดนะครับ ดูร่มรื่นนะครับน่านั่งเป็นที่สุดนะครับ น้องภูผาก็ยืนมองนะฮะชอบต้นไม้ชอบธรรมชาตินะครับ
Which was against the rules. It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out, turned it out, turned it out.
สังเกตว่า ทางแบมบูฮัทนะฮะจะจัดเก้าอี้นะฮะแล้วก็โต๊ะนะครับไว้รองรับ ท่านที่เข้ามาเที่ยวชมนะครับไว้เยอะพอสมควรเลยนะฮะ
Why does the lamb love Mary so, Mary so, Mary so? Why does the lamb love Mary so? The eager children cried. Why Mary loves the lamb, you know, lamb, you know, lamb, you know. Why Mary loves the lamb, you
ก็เดี๋ยวเราจะไปกันที่ร้านสวนไม้เอกนะครับเพื่อไปซื้อต้นไม้กันต่อนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงร้านสวนไม้เอกนะครับ ก็เป็นร้านนะฮะขายต้นไม้นะครับจำหน่ายต้นไม้ดอกไม้นะครับไหนภูผาชอบต้นไหน
แม่เห็นไก่
ไก่เหรอลูก
คือจะใส่ กล้องจะใส่ ไม้เป็น เรือ เรือ
ยีราฟเหรอลูก
นี่กับ
ไหนภูผาตัวอะไร
กวาง
ใช่ควางเหรอ ไม่ใช่มั้ง
วาง ตัวเมีย
แมว
เอาเปล่า
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมที่รับชมนะครับ Channel ของน้องภูผานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ